เรื่องปลาหมอคางดำกันบ้างนะคะ ตอนนี้กำลังระบาดอยู่ที่ทะเลแสมสาร ชาวประมงวางอวนติดครึ่งกิโลนะคะ นายกสมาคมประมงก็หาแนวทางการแก้ไขหวั่นระบบนิเวศในท้องทะเลเสียหายค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังที่จอดเรือประมงเล็กบริเวณแนวชายฝั่งอ่าวแสมสาร ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อติดตามปัญหาปลาหมอคางดำที่มาระบาดอยู่ในพื้นที่ท้องทะเลอ่าวแสมสาร จากการร้องเรียนนะคะ จากพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลสด ชาวประมง หวั่นว่าอาจจะส่งผลให้ระบบนิเวศในท้องทะเลนั้นเสียหาย และได้รับความเดือดร้อนจากการทำประมงจากการสอบถามนางกรองแก้วพัดแก้วอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ เป็นแม่ค้าขายของทะเลก็ได้กล่าวนะคะ บอกว่าลูกชายของตนเองนั้นได้ออกไปวาง อวนดักปลากระบอกค่ะ แต่ว่ากลับได้ปลาหมอคางดำมาหลายตัว ประมาณครึ่งกิโลกรัม แล้วก็พบว่าตัวปลาหมอคางดำนั้นมีขนาดใหญ่ ซึ่งณตอนนี้ค่ะจากการออกไปทำประมง ทั้งปูปลาหมึกก็ไม่ค่อยได้เห็น ถ้าได้ก็คือได้ในปริมาณที่น้อยลง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพราะว่าปลาหมอคางดำที่อาจจะไปกินลูกปลาลูกปูหรือไม่ส่วนทางด้านนายประเสริฐพิทักษ์กรนายกสมาคมการประมงแสมสารก็ได้กล่าวนะคะว่ามีชาวประมงเรือเล็กค่ะได้วางอวนดักปลากระบอกแนวชายฝั่งเพื่อนำมาทำกินค่ะแต่ว่าบังเอิญไปได้ปลาหมอคางดำมาติดอวนได้หลายตัวนะคะจึงลงพื้นที่ตรวจสอบปรากฏว่าปลาหมอคางดำจริงแล้วก็ได้รายงานไปยังประมงอำเภอสัตหีบและประมงจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อให้ทราบถึงปัญหาแล้วก็หาแนวทางการแก้ไขคลี่คลายปัญหาอย่างเร่งด่วนซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ให้เรือประมงเรือเล็กค่ะก็ได้ออกไปวางแนวอวนนะคะ แล้วก็ยังได้ปลาหมอคางดำอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่าเก่าทำให้เห็นว่าปลาหมอคางดำกำลังขยายพันธุ์เป็นวงกว้างโดยในช่วงเย็นค่ะก็จะมีการออกไปวางอวนอีกครั้งนะคะเพื่อดูประมาณของปลาหมอคางดำค่ะ
ก็ได้มาอยู่ประมาณสักครึ่งกิโล
ครับ
ลูกชายเขาไปวางปลากระบอกแล้วมันได้มา
ครับ
ครึ่งกิโล
อ้วนนะตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะแสดงว่า
อ่า
มัน กินลูกปลาเยอะมากกินลูกปลาลูกปูลูกกุ้ง
ก่อนที่เสียก็กลัวว่าลูกกุ้งลูกปูเพราะว่าตอนนี้ปูเปิมก็ไม่ติดเลยแล้วก็ปลาหมึกก็ไม่ค่อยได้ไม่รู้ว่า
เยอะมากเลยตอนนี้
ไม่รู้ว่ามันเองก็จะเกี่ยวกันไหมเพราะว่าช่วงนี้เราเราไม่ได้ปูเลยอ่ะ สิบห่อได้ปูมาแค่ครึ่งโล ยี่สิบสามสิบห่อก็ได้มาแค่โลกว่าสามเจ้าอ่ะบางทีอ่ะเจ้าหนึ่งก็ประมาณครึ่งโลบ้างเนี่ยก็เมื่อเช้าเนี่ยได้ปูมาอยู่โลเดียวสิบห่อ ได้ <laughs> ก็เลยเลยไม่รู้ว่ามันจะมี
เกี่ยวกันไหม
จะเกี่ยวกันไหมตรงนี้ไงคือมันอาจจะไปกินลูกปลาลูกปูลูกอะไรพวกเนี้ย
ใช่น้ำลาย แน่นอนเลย
ตอนนี้ก็คือรอ ประมงจังหวัด ว่าจะมี วิธีการยังไง นะที่จะมา แก้ไขตรงนี้ เพราะหลังจากเจอแล้วประมงอำเภอมาตรวจแล้วก็รายงานจังหวัดไป ก็ยังรออยู่ว่าจะใช้วิธีไหน